สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนการใช้โปรแกรม worksheetwork dot com นะคะอ่าค้นหาเราก็พิมพ์ worksheetwork ตัวนี้เติม s ด้วยนะคะ .com ได้เลยค่ะ หน้าแรกเข้ามาก็จะเจอกับหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูโปรแกรมนี้เกี่ยวกับอะไร อย่างแรกเลยนะคะ worksheet อ่าเราก็รู้แล้วนะคะวันนี้ที่นี้ worksheet ก็หมายถึงใบงาน เราก็จะมาดูนะคะว่าใบงานที่เราต้องการมีอะไรบ้าง อ่าเราก็มาดูนะคะว่ามีเกี่ยวกับวิชาสังคมเปล่าอ่ะอย่างแรก Mathematics ก็คณิตศาสตร์ English นะคะ ก็คืออังกฤษ แล้วก็อ่าอย่างนี้ Geography นะคะ ก็ภูมิศาสตร์ เราก็ลองกดเข้าไปดูได้เลยค่ะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นในหน้าของ Geography ที่เราเลือกนะคะ ก็จะมีเป็นแบบต่างๆ แอฟริกา North America เอเชียนะคะ แล้วก็อ่า World Geography แล้วก็ลองกดไป อ่าเราก็เลือกได้นะคะว่าเราจะเอาอะไร อ่าเราก็ลองเลือกมาสักตัวนะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาย่อยลงมาอีกนะคะของหัวข้อของมัน ก็จะมียุโรป map Physical map เดี๋ยวเราลองมาเลือกที่ยุโรปนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราต้องการโชว์อะไรในใบงานเราบ้าง ถ้าไม่ต้องการโชว์ข้อไหนเราก็สามารถติ๊กได้ค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นกระดาษนะคะ Letter แปดจุดแปดคูณสิบเอ็ด หรือว่าเป็น สี่ นะคะ อ่าอันนี้เราก็เลือกเป็นกระดาษ เอ สี่ แล้ว create worksheet ให้เราดาวน์โหลด อ่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนของใบงานที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ว่าเราต้องการให้มีอะไรปรากฏใบงานบ้าง ว่าไม่มีอะไรปรากฏงานบ้าง ตัวนี้เราก็สามารถนำไป การจัดการกับวิชาภูมิศาสตร์ได้นะคะ เชียร์ กัน ว่า ปากีสถาน ไชน่า อินเดีย ญี่ปุ่น เนาะ อินเดียก็ได้ ก็เลือกได้เหมือนเดิมเลยค่ะว่าเราจะเอาแบบไหน เป็น ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกว่าเราจะเป็นสี Grayscale Black and White เป็นสีขาวดำ ขาวดำ แล้วก็เทานะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบรวมหรือแยกออกมา อันนี้ก็จะเป็นเลือกกระดาษเหมือนเดิม อ่ะก็จะได้มาเป็นแบบนี้ ของ Geography of India นะคะ ค่ะ ก็สำหรับ WorksheetWorks ตัวนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการสอนในรายวิชาภูมิศาสตร์มากๆเลยนะ การสร้างใบงานนะคะ ค่ะ เราสามารถใช้การสอนได้เลยนะคะ ก็ในส่วนของ สื่อทางดิจิทัลทางสังคมนะคะ ก็จะเรื่องของศาสตร์ ก็เหมาะสำหรับที่สอนวิชาภูมิศาสตร์มากค่ะ อ่า ยูนิต เจ็ดเราก็เลือกได้ว่าเราต้องการในเรื่องอะไรนะ ก็คุณก็สามารถนำไปบูรณาการปรับสอนใช้ได้นะคะ ค่ะวันนี้นะการใช้โปรแกรม WorksheetWorks ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ก็อยากให้ลองได้ใช้โปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรมดู ก็วันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ